มีเรื่องราวมากมายที่เกิดขึ้นไม่น้อยกับบอสบิ๊กหรือผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ ชายผู้ที่หลายคนรู้จักในฐานะนักคิด นักสร้าง นักผลักดันเบื้องหลังองค์กร และกิจกรรมมากมายในโลกออนไลน์ แต่ครั้งนี้เขาไม่ใช่แค่เบื้องหลัง แต่เป็นคนที่ลุกขึ้นมา โพสต์ด้วยตัวเอง และนั่นก็ไม่ใช่เรื่องธรรมดา เพราะสำหรับใครที่ติดตามผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ จะรู้ว่าคนคนนี้ไม่ใช่สายระบาย ไม่ใช่คนที่ชอบนำเรื่องงานหรือเรื่องส่วนตัว มาโพสต์เปิดเผยบนโซเชียลมีเดียโดยง่าย แต่เมื่อเขายอมโพสต์ นั่นแปลว่าถึงที่สุดแล้วจริงๆ ไม่ได้เมานะโพสต์นี้ แต่บางทีทำงานกับฉัน ควรรู้จักนิสัยฉันได้แล้ว ในบรรทัดแรก เขาแถลงชัดเจนว่าไม่ได้เมา ซึ่งเป็นการตัดบทก่อนจะถูกใครเหมารวมว่าโพสต์เพราะอารมณ์ชั่ววูบ แต่นี่คือข้อความจากความรู้สึกลึกที่เก็บสะสมมาแล้วนับไม่ถ้วน คำต่อคำที่บอสบิ๊กเขียนลงไป ไม่ได้มีคำหยาบ ไม่มีการพาดพิงชื่อใครตรงๆ แต่แฝงไปด้วยน้ำหนักของคนที่พยายามอดทน และคนที่รู้สึกว่าไม่ได้รับเกียรติ เขาเขียนอย่างชัดเจนว่า เขาไม่ใช่คนที่ตลกไปตลอดเวลา ไม่ใช่คนที่ใครจะมาเล่นล้อ หรือทำเป็นเรื่องขำไปวันๆ เห็นฉันเป็นคนตลกแต่ไม่ตลอดนะ ฉันสร้าง ฉันทำมาขนาดนี้ ฉันมีสมองพอ ฉันมองออกนะ แต่จะตัดได้ก็ตัดเลยเพราะรู้สึกไม่ได้รับเกียรติ หลังโพสต์แรกจบลง คอมเมนต์ก็หลั่งไหลเข้ามา ราวกับน้ำทะเลที่ไหลสู่ฝั่ง เสียงแรกๆที่ได้ยินคือคำเตือนจากชาวเน็ตผู้หวังดี ความในอย่าเอาออก ความนอกอย่าเอาเข้า ซึ่งก็เป็นประโยคยอดฮิตในวัฒนธรรมไทยที่บางครั้งเตือนด้วยความรัก แต่ก็ไม่เสมอไปว่าจะเหมาะกับทุกสถานการณ์ ในบางครั้ง บางความในก็ต้องออกมาเพื่อไม่ให้ความเจ็บปวดลึกเกินจะพูด และบางครั้ง ความเงียบก็กลายเป็นการยินยอมให้ใครบางคนทำร้ายเรา ได้ซ้ำแล้วซ้ำเล่า ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ไม่ตอบโต้กลับ ไม่ปะทะ ไม่แฉชื่อใคร แต่เขาใช้โพสต์ถัดไปเป็นคำคมที่ให้แง่คิดมากกว่าเดิม โพสต์ที่สองเมื่อความนิ่งกลายเป็นกระจกสะท้อนตัวตนของคนทำงาน เก่งแบบไหนที่คนไม่เกลียด คำถามที่ดูธรรมดา แต่ตีลึกถึงแก่น และเขาก็ไม่ปล่อยให้คำถามนั้นลอยเคว้งกลางฟีด เขาตอบด้วยหลักคิดชีวิตเก้าข้อที่ควรค่าแก่การจดจำ รู้จักรับฟังความคิดเห็นคนอื่น รู้จักขอบคุณอย่างจริงใจ รู้จักขอโทษเวลาทำผิด ไม่ยกตนข่มท่าน หรือดูถูกใคร มีความอ่อนน้อมถ่อมตน ยอมรับว่าบางเรื่องตนก็ไม่รู้ ไม่ทำตัวเป็นน้ำเต็มแก้ว ให้เกียรติผู้อื่นเสมอ มีอัธยาศัยดีและรักการแบ่งปัน นี่ไม่ใช่แค่โพสต์ธรรมดา แต่มันคือแถลงการเงียบๆ ที่ไม่ตะโกน แต่กระแทกใจ และแฟนคลับก็ตอบกลับด้วยการส่งหัวใจอย่างต่อเนื่อง เมื่อความเงียบมีเสียง แง่คิดสำหรับทุกคนที่กำลังอึดอัดในที่ทำงาน ข่าวนี้ไม่ใช่แค่เรื่องของผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ แต่มันสะท้อนปัญหาที่เกิดขึ้นทุกวันในทุกวงการ การไม่ให้เกียรติกันในที่ทำงาน ใครบางคนอาจจะถูกมองข้าม ใครบางคนอาจจะถูกย่ำความตั้งใจ ใครบางคนอาจจะเหนื่อยกับการแบกหน้าทั้งองค์กร แต่ก็ไม่เคยได้ยินแม้แต่คำขอบคุณ สิ่งที่บอสบิ๊กโพสต์ไม่ได้หมายถึงตัวเขาเท่านั้น แต่มันหมายถึงทุกคนที่เคยอดทน แล้วถูกเข้าใจผิดว่าอ่อนแอ กระแสจากโซเชียลที่เข้ามาหลังโพสต์แรกของบอสบิ๊กไม่ได้มีแค่ความห่วงใย แต่บางส่วนก็หลุดออกนอกทางด้วยความเข้าใจผิด เพราะเมื่อคำพูดของผู้นำเริ่มสะเทือนอารมณ์ คนบางคนในโซเชียลก็มักจะตีความไปเองว่าบอสบิ๊กกำลังพาดพิงลูกน้อง จนเกิดกระแสที่พาดพิงไปถึงน้องสแตมและก้องวายุสองลูกน้องคนสนิทที่อยู่เบื้องหลังงานสำคัญหลายอย่างของทีมผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ บางข้อความแสดงความคิดเห็นแรงถึงขั้นด่าว่า บางคนตั้งข้อสงสัยแบบไม่มีข้อมูล และบางคนถึงขั้นใช้คำว่าตัวปัญหากับคนที่ไม่ได้เอ่ยชื่อแม้แต่นิดเดียวในโพสต์ต้นเรื่อง และทั้งหมดนี้เกิดขึ้นโดยไม่มีใครรู้ข้อเท็จจริง ไม่มีคำยืนยันจากเจ้าตัวว่าโพสต์นั้นหมายถึงใคร ไม่มีชื่อใครถูกกล่าวถึง และไม่มีเหตุผลอะไรที่ควรพุ่งเป้าไปยังคนที่ไม่ได้พูด การเหมารวมจากอารมณ์โซเชียลจึงกลายเป็นมีดอีกเล่มที่ฟันซ้ำใส่คนที่อาจไม่เกี่ยวข้องเลยแม้แต่น้อย สิ่งที่เกิดขึ้นกับน้องสแตมและก้องวายุ จึงไม่ใช่แค่ความเสียหายทางชื่อเสียง แต่มันคือบทพิสูจน์ของพิษจากโซเชียลที่เราทุกคนต้องระวัง ในยุคที่ใครก็โพสต์ ใครก็แชร์ การกล่าวหาโดยไม่มีข้อมูล คือการฆ่าคนทั้งเป็นด้วยคีย์บอร์ด และบางครั้งความหวังดีที่ไม่มีสติ ก็คืออาวุธที่ทำร้ายคนไม่ผิดได้อย่างเลือดเย็น ข่าวนี้ไม่ได้ต้องการให้ใครหาตัวว่าใครผิด แต่เราทุกคนควรหันกลับมาถามตัวเองว่า เราเคยเป็นคนหนึ่งที่แชร์หรือด่าโดยไม่รู้จริงไหม เราเคยเป็นคนที่เผลอใช้คอมเมนต์ทำร้าย ใครที่ไม่เกี่ยวข้องไหม เพราะในวันที่เราไม่รู้เรื่องราวทั้งหมด การนิ่งฟังคือเกียรติ และการไม่ตัดสินคือเมตตา แม้โลกโซเชียลจะเต็มไปด้วยเสียงมากมาย ทั้งที่หวังดีและหวังร้าย แต่สิ่งหนึ่งที่บอสบิ๊กผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ได้รับอย่างชัดเจนก็คือความรักจากแฟนคลับ ไม่ใช่แค่ไลค์ไม่ใช่แค่คอมเมนต์ แต่คือความเข้าใจที่อยู่หลังสติกเกอร์ รูปหัวใจ คือความเชื่อมั่นที่อยู่หลังคำว่า สู้ๆนะบอส คือกำลังใจที่ส่งถึงแม้ไม่ได้รู้เบื้องลึกของเรื่องราว ในวันที่คำพูด บางคำอาจทำให้ใจแหลก แต่แฟนคลับกลับเลือกจะประคองใจมากกว่าตัดสิน และนั่นคือพลังเงียบที่ยิ่งใหญ่กว่าการโต้เถียงใดๆ ขอบคุณที่รักกันอย่างมีสติ ขอบคุณที่เข้าใจโดยไม่ต้องอธิบาย และขอบคุณที่อยู่ข้างกัน ไม่ว่าเรื่องราวจะจริงหรือถูกบิดเบือนแค่ไหน ความสัมพันธ์ที่ดีไม่ได้วัดกันที่วันที่สบาย แต่วัดกันที่ใครยังอยู่ในวันที่ทุกอย่างไม่ง่าย และพวกคุณก็อยู่ตรงนี้เสมอ